OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหากันเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ดูคลิปวิดีโอที่ผมได้ทำไปแล้วนะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า Khaenri'ah เนี่ยมีความเป็นไปได้อย่างมาก ที่จะเป็นประเทศที่สืบทอดเจตนารมณ์มาจากอารยธรรมแรกเริ่มของมนุษยชาติที่ฟาเนสร้างขึ้นมา สาเหตุที่ทำให้คิดแบบนั้นนะถ้าเกิดดูในคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นกล่องกล่องหนึ่งนะครับก็คือกล่องกล่องเนี้ยที่ถ้าเกิดเก็บครบ3กล่องแล้วมันจะเปิดประตูเข้าไปได้นะครับ เปิดประตูเข้าไปได้ ใน dialogue คำพูดของกล่องกล่องใบหนึ่งอ่ะก็บอกว่ามีประเทศหนึ่งที่กำลังสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ โดยการที่ประเทศที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นน่ะไม่มีเทพเจ้าอยู่เว้ยซึ่งไทม์ไลน์ตรงนี้ทุกคน ถ้าเกิดทุกคนยังจำได้นะครับไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องของกล่องเนี่ยมันเป็นไทม์ไลน์เรียกได้ว่ามันเป็นช่วงที่ฟาเนสอ่ะเพิ่งจะสูญเสียอำนาจในการควบคุมพลังงานของมังกรทั้ง 7 ไปก็แล้วกันเหมือนกับเป็นตอนที่ต่อสู้กับอบิสอ่ะต่อสู้กับบัลลังก์ที่2นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไทม์ไลน์ของ Dragonspine เนี่ยเรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน ใช่เรารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนก็คือเป็นช่วงของบัลลังก์ที่2เป๊ะๆแบบชัวร์ๆแล้วก็การตกลงมาของเสาเนี่ยแน่ชัดแล้วว่ามันไม่ได้เป็นการล้างอารยธรรมทั้งหมดมันยังมีคนรอดชีวิตอยู่นะครับซึ่งผู้รอดชีวิตเนี่ยคือผมไม่ได้ใส่ลงไปในคลิปนะเพราะว่ามันจะคุยกันยาวมากไอ้ผู้รอดชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนที่หนีไปที่ Khaenri'ah เว้ยมันมีอย่างที่บอกอะถ้าเกิดเราไปอ่านใน skin ของปีกไอ้เจ้าปีกนกฮูกอะผมเรียกว่าปีกนกฮูกนะถ้าไปดูทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันมีการเปรียบเปยนกฮูกกับนกอินทรีนะครับถ้าเกิดเราเปรียบเปยนกฮูกกับนกอินทรีว่ามันคือตัวละครอ่ะมันคือตัวละครเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแห่งการเปรียบเปรยอยู่แล้วถูกปะถ้าเกิดเราเปรียบเปรยว่านกฮูกเป็นตัวละครหรือเป็นตระกูลหนึ่งแล้วนกอินทรีก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งอ่ะมันก็เลยเท่ากับว่ามันไม่ได้มีกลุ่มคนที่รอดชีวิตแค่กลุ่มเดียวแต่มันอาจจะมีถึง2กลุ่มที่รอดชีวิตอาจจะมี2กลุ่มหรืออาจจะมีมากกว่านั้นด้วยซ้ำกลุ่มคนส่วนหนึ่งอ่ะที่รอดชีวิตเนี่ยไปสร้างอารยธรรมใหม่หรือคือใช้คำไม่ถูกก็คือไปเข้าร่วมกันละกันคนบน Dragonspine เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่จุดกำเนิดของ Khaenri'ah นะครับแต่เป็นกลุ่มคนที่ไปเข้าร่วมกับ Khaenri'ah ต้องใช้คำนี้เพราะว่าถ้าเกิดอ่านจากกล่องน่ะกล่องมันจะบอกว่าประเทศมันกำลังสร้างแสดงว่ามันมีคนน่ะสร้างขึ้นมาอยู่แต่หัวหอกในการสร้าง Khaenri'ah เนี่ยไม่น่าจะใช่กลุ่มคนบน Dragonspine นึกออกใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างไกลมากถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงก็จะเท่ากับว่า Khaenri'ah เนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีอายุอาณาเยอะมากแบบยาวนานมากๆเลยอ่ะแล้วก็ไม่แปลกที่ Khaenri'ah จะถูกเรียกว่าประเทศโบราณเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆยังเล่นเนื้อเรื่องกันมาเรื่อยๆเนี่ยทุกคนจะได้ยินวลีหนึ่งครับว่า Khaenri'ah คือประเทศโบราณประเทศโบราณ Khaenri'ah อะไรประมาณนี้สิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติมให้จากคลิปนิดนึงก็คือในเนื้อเรื่องของคลิปเนี่ยกษัตริย์คนหนึ่งอ่ะกษัตริย์ที่เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์แบล็กซันเนี่ยก็คือกษัตริย์เออร์มินถูกไหมกษัตริย์เออร์มินเนี่ยถ้าเกิดไปอ่านเนี่ยเออร์มินนะครับรากศัพท์ของมันเนี่ยมันจะเป็น มันใช้เรียกแทนโอดีนได้ คือความจริงเออร์เมนมันแปลว่ายิ่งใหญ่มันแปลว่ายิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่คือมันถูกใช้แทนเรียกโอดีนได้ในหลายๆตำราสิ่งที่น่าสนใจก็คือทำไม Khaenri'ah ถึงมีชื่อเรียกเหมือนกับ Norse Mythology มีชื่อเรียกเป็นภาษานอร์สอ่ะผมจะบอกอย่างนี้ครับเนี่ยคือเหตุผลที่สามารถทำให้เราเข้าใจได้ว่าอ๋อ Khaenri'ah น่าจะเป็นอารยธรรมที่สืบเนื่องมาจากอารยธรรมของยุคแรกเริ่มก็เป็นเพราะว่าหนึ่งนะเบาะแสแรกคือไอตอนเราอยู่ที่ Chasm อะเดนสเลฟเนี่ยเมื่อเห็นเมืองในตรง Nameless Ruin เนี่ย Nameless Ruin พี่เดนบอกว่า ไอสิ่งก่อสร้างที่อยู่ใน Chasm อะถึงแม้มันจะดูเหมือน Khaenri'ah แต่มันไม่ใช่ Khaenri'ah เว้ยมันดูเก่าแก่กว่าอ่ะทุกคนลองเรียงไทม์ไลน์ดูดีๆนะเดนสเลฟบอกว่าไอสิ่งก่อสร้างลวดลายแบบเนี้ยเหมือน Khaenri'ah แต่ไม่ใช่ Khaenri'ah มันดูเก่าแก่กว่ามันดูเก่าแก่กว่านั่นยิ่งเท่ากับว่าอารยธรรมเนี้ยมันน่าจะอยู่หลัง Khaenri'ah ถูกปะมันก็จะตรงกับตามไทม์ไลน์ตรงนั้นพอดีไอตรงที่อยู่บน Dragonspine ที่บอกว่ามีประเทศกำลังเกิดขึ้นใหม่คนที่อยู่ใน Dragonspine ก็กำลังจะไปเข้าร่วมบางส่วนถูกไหมก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยอารยธรรมที่อยู่บน Dragonspine อ่ะเก่าแก่กว่า Khaenri'ah Khaenri'ah ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่อารยธรรมนี้ผุดขึ้นมาแล้วทำไมมันถึงมีความเหมือนกันน่ะผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดจะให้มัน make sense ก็คือคนที่เหลือรอดจากในอารยธรรมโบราณนั่นแหละไปสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นอารยธรรมของ Khaenri'ah อารยธรรมที่เกิดก่อน Khaenri'ah เนี่ยมันเป็นอารยธรรมที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาหมดเลยทุกคนถ้าเกิดทุกคนไปไล่ดูนะครับพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆที่อยู่ในทวีปเทรวอตที่เป็นซากปรักหักพังอ่ะมันจะเป็นลวดลายเดียวกันหมดเลยทุกอย่างเป็นลวดลายเดียวกันหมดเลยไม่รวมตรงนี้นะไอ้ตรง Decarabian อ่ะไอ้ตรง Decarabian ผมว่ามันเป็นยุคสงคราม Archon War มันคนละยุคกันถ้าเกิดคุณไปดูที่ Decarabian อ่ะเกมอ่ะมันใส่ใจรายละเอียดถึงขั้นว่าสิ่งก่อสร้างของอารยธรรมแต่ละอารยธรรมอ่ะจะไม่เหมือนกันแต่อะไรก็ตามที่เป็นอารยธรรมเดียวกันน่ะสิ่งก่อสร้างจะเหมือนกัน นะครับอ่ะเนี่ยลองไปดูเห็นป่ะเนี่ยอันนี้จะเป็นโอมอนสเตดเห็นป่ะลวดลายจะไม่ใช่เลยแล้วก็สถาปัตยกรรมอ่ะจะไม่ใช่นะไปดูใน Chasm เนี่ยก็จะเหมือนกับอันอื่นแล้วก็ถ้าเกิดไปดูในอารยธรรมโบราณต่างๆเนี่ยคือเขาแยกชัดเจนมากเว้ยดังนั้นเกมอ่ะมันใส่ใจมันไม่ได้เอะอะทำขึ้นมาประมาณนั้นครับก็เลยกลายเป็นว่าอารยธรรมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อนเนี่ยมันล่มสลายไปซึ่งไอตอนล่มสลายไปเนี่ยก็ได้มีการไปสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ซึ่งน่าจะเป็นเมือง Khaenri'ah นั่นแหละ get feel ยังทีนี้ก็เลยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยเบาะแสที่บอกว่าเดนสเลฟบอกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนกันจังแต่มันไม่ใช่ Khaenri'ah แต่สิ่งก่อสร้างเหมือน Khaenri'ah ทำไมเหมือนกันที่เหมือนกันก็เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่มาจากในยุคโบราณไงไปสร้างอารยธรรมขึ้นมาใหม่แล้วทำไมถึงไม่มีพระเจ้าทำไม Khaenri'ah ถึงไม่นับถือพระเจ้าแล้วทั้งที่เป็นคนในอารยธรรมโบราณอีตรงเนี้ยผมว่าอาจจะต้องแกะเชื่อมโยงกันสักนิดนึงหนึ่งคือมนุษย์ที่เนี่ยอาจจะไม่รู้เว้ยว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นอ่ะบางส่วนอาจจะรู้บางส่วนแต่ไม่ได้ทั้งหมดไงทุกคนอย่างที่บอกอ่ะมันจะมีบางส่วนที่รอดกับบางส่วนที่ไม่รอดแล้วก็ไอ้ส่วนที่รอดเนี่ยก็ บางทีอาจจะเป็นราชวงศ์ด้วยบางทีอาจจะไม่ใช่นึกออกใช่ปะอ่ะเอาง่ายๆอย่างคนที่เป็นนักบวชเนี่ยก็ยังไม่รู้เว้ยว่าทำไม สวรรค์ถึงส่งเสาลงมาบรรดานักบวชในอดีตได้ขึ้นไปยังแท่นบูชาที่หันไปยังสวรรค์แต่กลับไม่ได้ยินเสียงของสวรรค์คุณอย่าลืมนะครับนักบวชใน Dragonspine หรือว่าคนที่เป็นระดับนักบวชเนี่ยเป็นตัวตนที่ติดต่อกับอาจจะเป็นผู้ส่งสารหรือฟาเนสโดยตรงอะแต่บุคคลระดับเนี้ยแม่งกลับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบน Dragonspine get feel ใช่ปะมันก็เลยเป็นอะไรที่แม่งแปลกประหลาดมากเว้ยตรงเนี้ยผมก็เลยสันนิษฐานว่ามันมีคนที่รู้เว้ยว่าสวรรค์ทำแบบนี้ทำไมกับมีคนที่ไม่รู้ว่าสวรรค์ทำแบบนี้ทำไมที่เกริ่นไว้ตอนแรกใช่ปะทำไม Khaenri'ah ถึงมีชื่อเป็น Norse Mythology เหมือนกับอารยธรรมโบราณผมมองว่านี่เป็นอีกหนึ่งเบาะแสไว้ที่ทำให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดๆว่าคนในอารยธรรมแรกเริ่มไปสร้าง Khaenri'ah เอาอย่างแรกเลยนะชื่อของ Dragon Spire เมื่อก่อนมันไม่ได้ชื่อนี้เว้ยมันไม่ได้ชื่อ Dragon Spire มันมีชื่อว่า Windragner ซึ่งคำนี้ก็เป็นภาษาของ Norse Mythology อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยแสดงว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเบาะแสว่าคนโบราณนั่นแหละไปสร้าง Khaenri'ah แต่คืออาจจะไม่ใช่คนโบราณของ Dragonspine ย้ำอีกรอบหนึ่งพอเราได้เบาะแสเพิ่มเติมแบบนี้ขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็เริ่มทำให้เราเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมว่าโอเคงั้นถ้าเกิดเป็นคนโบราณในยุคแรกเริ่มไปสร้าง Khaenri'ah จริงๆเนี่ยใครล่ะเป็นคนไปสร้างใครเป็นคนไปสร้างถูกไหมตรงเนี้ยผมไม่รู้นะว่าใครเป็นคนไปสร้างแต่ถ้าจะให้เดาก็คงจะเป็นราชวงศ์แบล็กซันนี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนตามตำนานต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นของประเทศนู่นนี่นั่นเนี่ยตามประวัติศาสตร์เนี่ยการก่อตั้งประเทศเนี่ยมันต้องถูกก่อตั้งขึ้นโดยกษัตริย์ใช่ไหมเขาจะเรียกว่าปฐมกษัตริย์อะไรเงี้ยกษัตริย์ผู้ที่สถาปนาประเทศขึ้นมาอย่างเงี้ยสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์เสร็จปุ๊บเราก็สร้างประเทศขึ้นมาปกครองกันแบบบลาบลาบลาว่ากันไปนะครับผมคิดว่าราชวงศ์แรกหรือว่าราชวงศ์ที่เป็นคนปกครอง Khaenri'ah ก็คือราชวงศ์แบล็กซันเว้ยราชวงศ์แบล็กซันเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีอำนาจในสมัยโบราณนั่นแหละแล้วก็น่าจะไปสร้าง Khaenri'ah ขึ้นคือเอาจริงๆอ่ะมันมีหลายราชวงศ์เว้ยผมใช้คำนี้นะผมใช้คำนี้ว่ามันน่าจะมี หลายราชวงศ์แล้วกันเพราะว่าไอตอนที่ไปหาข้อมูลในเศษกระดาษของ Khaenri'ah เนี่ยเราเจอสิ่งสิ่งหนึ่งเราเจอสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาคือสิ่งสิ่งนี้บันทึกโครงการโสมๆมันจะบอกว่าหลังจากเตาหลอมของโรงงานจักรกลราชวงศ์แกรนเดถูกปิดตัวลงไปอย่างเป็นทางการที่นี่น่าจะเป็นโรงงานจักรกลแห่งสุดท้ายเห็นปะเขาใช้คำว่าราชวงศ์นะครับราชวงศ์แกรนเดแสดงว่าในแคนเนี่ยคือเป็นจดหมายที่เจอใน Khaenri'ah นะครับแต่คือเนี่ยแหละมันมีราชวงศ์มากกว่า1ราชวงศ์ไงอยู่ใน Khaenri'ah ผมเลยคิดว่าไอการที่มีการสถาปนา Khaenri'ah ขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะมีหลายราชวงศ์มารวมกันเว้ยแต่ราชวงศ์ที่เป็น the best one ก็คือราชวงศ์ Black Sun ทีนี้ครับราชวงศ์ Black Sun เนี่ยผมมองงี้ก่อนแล้วกันนะการที่เราจะสามารถก่อร่างสร้างอาณาจักรที่มีอายุอาณาเป็นพันๆปีได้เนี่ยผมมองว่า มันต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเว้ยต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดา ราชวงศ์แบล็กซันเนี่ยต้องเป็นราชวงศ์ที่มีความสามารถแน่ๆ ต้องเป็นราชวงศ์ที่เก่งมากๆนะครับ ถึงทำให้อาณาจักรเนี่ยอยู่มาได้นานมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดเรื่องราวบางอย่างขึ้นเว้ย มันเลยทำให้ราชวงศ์แบล็กซันที่แบบอยู่มานานต้องล่มสลาย อยู่มานานต้องล่มสลาย คำถามคือมันคืออะไรล่ะมันคืออะไรล่ะ ในเกมมีคำตอบครับ ในเกมมีคำตอบ ในเกมเนี่ยบอกว่าคือตลอดที่ผ่านมาเนี่ยนะ Khaenri'ah เนี่ยสามารถผลิตพลังงานใช้เองได้ ซึ่งก็คือพลังงาน Exocite ไอพลังงาน Exocite ก็อย่างที่ผมอธิบายเพื่อนๆเห็นในหลายๆรอบ นี่เป็นพลังงาน Exocite นี่ครับ คือ Khaenri'ah เนี่ยสร้าง Exocite ได้ สกัดพลังงานมาใช้เองได้ แต่มันไม่สุดนะครับ มันไม่สุด พวกเขาก็เลยได้พลังงาน Abyss มาเว้ย เจอพลังงาน Abyss มา อีตรงนี้แหละที่ผมสงสัยเว้ย คือผมมองว่าคือทาง Khaenri'ah นะ ชาว Khaenri'ah เรียกพลังงาน Abyss เขาไม่ได้เรียก Abyss ตรงๆ เขาเรียกว่าความลับสวรรค์ คืออีตรงเนี้ยผมงงมากว่าความลับสวรรค์ที่ว่าคืออะไร มันจะกลายเป็นว่าถ้าเกิดชาว Khaenri'ah เนี่ยบรรพบุรุษของพวกเขาอ่ะเป็นมนุษย์ในยุคแรกเริ่มจริงๆอ่ะมันเท่ากับว่าพวกเขาอ่ะไม่รู้เรื่องนะเว้ยว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดพวกเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็อาจจะเรียกว่า Abyss เขาอาจจะเรียกมันว่า Abyss หรือมันน่าจะรู้ว่าไอ้พลังเนี้ยมันเป็นพลังที่ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะมันไม่สามารถจะควบคุมได้ถูกปะแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่พวกเขารู้เว้ยแต่อาจจะหาญกล้าแบบว่าฉันน่าจะควบคุมได้แล้ว อะไรประมาณเนี้ยฉันน่าจะสามารถควบคุมได้ แต่ผมมองว่ามันก็มองได้2แบบนะมองได้2แบบ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆไปตีความว่าไอ้ราชวงศ์แบล็กซันในยุคสุดท้ายเนี่ยคิดยังไง แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันน่ะเอาพลังมาใช้ เอาพลังงานมาใช้ ซึ่งไอ้พลังงานที่เอามาใช้ก็คือพลังงาน Abyss นะ มันเอา Exocite เนี่ยน่าจะเอามาเพิ่ม แล้วก็ได้เป็นพลังงาน Abyss รวมกันกลายเป็น Chaos Core เว้ย ซึ่งไอ้ Chaos Core เนี่ยมันมีผลข้างเคียงไง คือมันเป็นพลังงานที่อนันต์นะมันเป็นพลังงานที่ไร้ขีดจำกัดนะครับ แบบคุณใช้ไปใช้ไปได้เรื่อยๆ มันไม่มีวันหมดอ่ะ สังเกตเห็นไหมว่าไอ้พวก Ruin Guard เนี่ยคือผ่านไปแบบ 500-600 ปี คือพลังงานมึงไม่หมดเหรอ นั่นคือคำถามถูกปะตอนแรกอะผมก็สงสัยเว้ย จนมาเจอเนื้อเรื่องของไอ้เจ้าหุ่นยักษ์ตัวหนึ่งเนี่ยเห็นปะเนี่ยเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมนุษย์เคยวิจัยไปถึงแหล่งพลังงานที่เรียกว่าการขับเคลื่อนชั่วนิรันดร์ซึ่งก็คือเป็นพลังงานที่อนันต์เว้ยดังนั้นไอ้ขุมกำลัง Abyss เนี่ยมันเป็นพลังที่อนันต์แล้วมันก็เอามาใช้แต่สิ่งที่ตามมาก็คือควบคุมไม่ได้นะควบคุมไม่ได้เว้ยก็เลยบึ้มในคลิปวิดีโอผมก็เลยบอกไงว่าเฮ้ยผมมองว่าไอ้พวก กษัตริย์แบล็กซันเนี่ยกษัตริย์ของแบล็กซันอ่ะไม่น่าจะใช่คนธรรมดาแต่ผมมองว่าน่าจะโดนแบบสาเหตุที่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับพลังเนี้ยอาจจะโดนไซโคนะครับโดน gaslight ก็คือโดนหลอกอ่ะเหมือนกับโดนเป่าหูอ่ะใช้สิใช้พลังสิอะไรประมาณนั้นนึกออกปะซึ่งอันนี้ก็เป็นทฤษฎีของผมที่บอกไปในคลิปเนาะว่าผมคิดว่าไอ้เครื่องรางเนี่ยมันน่าจะสื่อให้เห็นไว้ว่าเนี่ยเป็นแต่ละ phase อะนะแต่ละ phase ของกษัตริย์เออร์มินอะว่าเป็นยังไงนึกออกใช่ปะอันนี้อาจจะเป็นตอนที่เป็นกษัตริย์เออร์มินที่ยังไม่ได้เป็นอะไร รูปปั้นขนาดเล็กที่มีการสลักไว้อะไรเงี้ยเจ้าของเรากับเป็นรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ก็คือโดนรักษาอ่ะไอ้ลูกเครื่องรางเนี่ยถูกรักษาจากแบบถูกรักษาจากทหารอย่างดีเลยอะไรเงี้ยอันที่2ก็คือเห็นไหมเริ่มละเริ่มมีความอบอุ่นแผ่กระจายออกมาอันเนี้ย ก็ดูยังไม่ได้แบบเป็นอะไรอันเนี้ยเขาใช้คำว่ามีความอบอุ่นแผ่กระจายออกมาเหมือนกับเป็นความรักอะไรประมาณนี้ป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นเหมือนกับความไว้ใจที่ทหารมีให้กับกษัตริย์หรือราชาของเขาก็ได้เนาะแต่อันสุดท้ายเนี่ยครับแปลกๆเขาบอกว่าเป็นรูปปั้นตาเดียวที่แผ่พลังงานลางไม่ดีออกมาเว้ยก็เลยกลายเป็นว่ามันมีคำอธิบายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย2อันเนี้ยอันที่2อ่ะแผ่ความอบอุ่นออกมาส่วนอันที่3คือแผ่ลางไม่ดีออกมาผมเลยคิดว่าไอ้ลางไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นการสื่อให้เห็นว่ากษัตริย์เออร์มินน่ะน่าจะโดน ASMR ไปถูกต้องนะน่าจะโดน ASMR ไปก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อน่าจะโดนไซโคนให้ไปใช้พลังงานพวกนี้แหละเป็นไปได้อยู่นะครับนะฮะก็เลยทำให้ อาณาจักรที่อยู่รอดมาได้แบบหลายพันปีกลับต้องมาล่มสลายเมื่อ500ปีก่อนเพราะว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพลังอบิสนั่นเองโอเคทีนี้เนี่ยเนื้อเรื่องในเกมอ่ะยังไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่าราชวงศ์แบล็กซันเนี่ยสิ้นสุดไปแล้วไม่มีบอกเว้ยว่าราชวงศ์แบล็กซันสิ้นสุดไปแล้วหรือตายไปแล้วหรือยังแต่สิ่งที่บอกก็คือมันมีจอมพลคนหนึ่งชื่อว่าอันฟอร์ทัสจอมพลอันฟอร์ทัสเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งแทนนะครับเนื่องจากตัวของกษัตริย์ Khaenri'ah เนี่ยไม่สามารถที่จะคงตำแหน่งได้เดี๋ยวผมหาแป๊บนะจอมพลอันฟอร์ทัสเนี่ยครับเป็นคนรับตำแหน่งแทนกษัตริย์เออร์มินก็คือกลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนอ่ะ เหมือนกับแบบเวลาที่กษัตริย์ไม่สามารถจะทำหน้าที่ของตนเองต่อได้เนี่ยมันก็จะต้องมีคนที่มีความสามารถเพียงพอในการที่จะรับหน้าที่ต่อเนี่ยในการที่จะเข้ามารับตำแหน่งแทนก่อนก็กลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนตามนั้นน่ะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นี่แถวนี้อันนี้ผมจำได้อยู่แต่จอมพลอันฟอร์ทัสเนี่ยผมเคยทำเนื้อเรื่องไปแล้วไม่รู้ว่าจำกันได้ไหมของลูนการ์ดอ่ะของลูนการ์ดชวานริเตอร์จำได้ปะไอแก๊งหงขาวอ่ะนี่อันนี้เห็นปะคือ ถ้าเกิดไปดูย้อนเนี่ยมันจะมีทหารคนหนึ่งไว้ที่รอดชีวิต ก็คือเหมือนเดิมเอาไปแปลรหัสมอสนะฮะเนี่ยไปแปลรหัสมอสปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บใช้คีย์อันฟอร์ทัสในการแปลแล้วมันก็จะได้ We Schwaneritter have found to the last one ถ้าเกิดทุกคนที่ดูเนื้อเรื่องตรงนี้มาแล้วอ่ะก็จะรู้ว่าอันฟอร์ทัสน่าจะเป็นไม่ใช่สัตว์กษัตริย์เรียกว่าอะไรรักษาการนี่อะรักษาการของชาว Khaenri'ah คือในเกมอ่ะทุกคนมันจะมีไอตัว Rune Golem เนี่ยออกมาเว้ยดังนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเราเอาข้อมูลในปัจจุบันน่ะไปรวมกับข้อมูลตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นว่า อันฟอร์ทัสที่เข้ารับรักษาการนะเข้ารับผู้สำเร็จราชการแทนเนี่ยน่าจะพาคนออกมาด้วยเห็นปะเนื่องจากเออร์มินราชาผู้ยิ่งใหญ่ตกในสภาพไร้ความสามารถและอาณาจักรกำลังเผชิญกับอันตรายที่ไม่รู้จักจอมพลอัศวินอันฟอร์ทัสจึงประกาศว่าจะทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ชั่วคราวและเป็นผู้นำของสภากอบกู้จนกว่าอาณาจักรจะกลับสู่สภาวะปกติเนี่ยพออันฟอร์ทัสกลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนปุ๊บอะเนื้อเรื่องของอันฟอร์ทัสอะมันไปโผล่อีกทีก็คือตอนอยู่ข้างบนแล้วนะครับเขากลายเป็นคนขับ mobile suit ไปเว้ย <laughs> นึกออกปะเป็นคนขับ Rune Golem ไปมันยังเท่ากับว่าหลังจากที่กษัตริย์อันฟอร์ทัสใช้คำว่ากษัตริย์ไม่ได้ผู้สำเร็จราชการแทนอันฟอร์ทัสหรือจอมพลอันฟอร์ทัสเนี่ย ทำการประกาศตัวเองสำเร็จแล้วเนี่ยเขาน่าจะช่วยเหลือเหล่าชาวเมือง Khaenri'ah ที่ยังเหลือรอดนะขึ้นไปกับไอ้เจ้า Rune Golem ด้วยเว้ยนึกออกปะขึ้นไปกับ Rune Golem แล้วมันก็น่าจะมีคนบางส่วนน่ะเหลือรอดชีวิตอยู่นะด้วยฝีมือของอันฟอร์ทัสนั่นแหละแต่ไอคนที่เหลือรอดชีวิตเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างนะทีนี้คำถามที่ตามมาคืออันฟอร์ทัสเป็นใครถูกไหมเรารู้แล้วหนึ่งอันฟอร์ทัสเป็นผู้สำเร็จราชการแทนเป็นนายพลนะแต่เนื้อหาในปัจจุบันนะบอกว่าตระกูลอัลเบริช เป็นผู้สำเร็จราชการแทนถูกไหมมันก็เลยอาจจะสามารถเหมารวมได้เว้ยว่าอันฟอร์ทัสเนี่ยน่าจะเป็นคนในตระกูลอัลเบริชหรือเปล่านึกออกใช่ไหมเพราะว่าตระกูลอัลเบริชเป็นไม่ใช่ตระกูลราชวงศ์เว้ยแต่ได้รับกลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนตอนนี้อัลเบริชที่เราเจอมีอยู่2คน1คือ คอท่าหรือเอลเดถูกไหม2ก็คือเคยะนะ ก็จะมี2อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าคอท่า กับลูกชายของเขาอาจจะหนีรอดมาจากการหนีมาครั้งนี้ได้สำเร็จ ส่วนเคยะก็น่าจะเป็นลูกหลานของตระกูลอัลเบริชสักคนหนึ่ง ที่หนีรอดออกมาได้ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ผู้ที่สำเร็จราชการแทนหรือก็คือคนที่มีสิทธิ์ที่จะฟื้นฟูอาณาจักร Khaenri'ah มันเลยตกไปอยู่ที่เคยะถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าคือตรงนี้มันจะตอบได้เว้ยว่าเคยะแม่งแบบว่าใช่ตัวละครที่แบบว่า500ปีก่อนหรือเปล่าคำตอบที่ชัดๆตอนนี้ก็คือไม่น่าจะใช่เคยะไม่น่าจะเป็นตัวละครที่รอดชีวิตมาประมาณ500ปีก่อนนึกออกปะแบบว่ารอดชีวิตตั้งแต่500ปีก่อนแล้วก็มาเรื่อยๆตอนแรกอ่ะมันพอคิดแบบนั้นได้เพราะว่าเฮ้ยในมิติอื่นมันก็มีการนับเวลาที่ต่างกับมิติหลักอย่างตัวของเดนไม่ใช่เดนสเลฟตัวของไอชายหรือทาทักเลียเนี่ยตกลงไปใน Abyss หรือเหวลึกเนี่ยก็คือออกมาอีกทีก็คือเวลาต่างกันใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะคิดได้แต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดดูทรงจากความน่าจะเป็นก็คือมันมีตระกูลอัลเบริชอะเหลือรอดออกมาไงซึ่งตระกูลอัลเบริชกลายเป็นผู้ที่สำเร็จราชการแทนถูกไหมดังนั้นเรื่องที่มันสืบเนื่องต่อกันมาสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือเคยะนี่แหละน่าจะเป็นผู้เหลือรอดมาแบบเป็นลูกหลานของผู้ที่เหลือรอดจากการล่มสลายในครั้งนั้นนะครับประมาณนั้นประมาณนั้น